Text Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ตัวอักษรเริ่ดหรูอย่างมืออาชีพนะครับ มาเริ่มต้นจาก Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นนะครับ พี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง ที่จะเลือกสร้าง วงกลมที่ความกว้าง 300 พิกเซล ความสูง 300 พิกเซล แล้วก็กดโอเค วงกลมวงนี้มี fill เป็น None มี stroke เป็นสีดำ แล้วก็ stroke มีความหนาที่2 point นั้นก็จัดวางให้อยู่กึ่งกลาง หลังจากนั้นก็นำเครื่องมือ Ellipse Tool เข้ามาวางที่ Center แบบนี้ มีคำว่า Center เขียวๆแบบนี้เราก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง ที่จะเลือกสร้างวงกลมที่ 600 พิกเซล ความกว้าง 600 พิกเซล ความสูง 600 พิกเซล กดโอเค ให้มัน วางลักษณะ แบบนี้ จากนั้น พี่ก็จะนำ Ellipse Tool มาวางไว้ตรงจุด Center แบบนี้นะครับ แล้วก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง ที่จะสร้างวงกลมอีกวงหนึ่งเป็น 450 พิกเซลนะครับ ความกว้าง 450 พิกเซล ความสูง 450 พิกเซล จากนั้นก็กดโอเค หลังจากนั้นให้เรามาเลือกที่เครื่องมือ Zoom Tool นะครับ ซูม ให้ใหญ่ๆ จากนั้นก็มาเลือกที่เครื่องมือ Selection Tool ให้ดึงลากวงกลมวงนี้นะครับ ให้เส้นมันทับซ้อน กับด้านบน แล้ว ด้านล่างก็ให้มาทับกับเส้นนี้ จากนั้น เราก็เลือกวงกลมวงนี้ไว้ แล้วก็ ดึงลากมากด Alternate บวก Shift นะครับ แล้วก็มือขวาก็ กดเมาส์ซ้าย ดึงลากเป็นการ Copy วงกลมมาอีกวงหนึ่ง มาให้มันทับซ้อนกันแบบนี้ ด้านล่างก็ให้มันทับซ้อนกับเส้นตรงนี้ จากนั้น เราก็เลือกที่วงกลมเอาไว้ กด Shift กับ Alternate ค้างไว้ มือขวาก็กดเมาส์ซ้าย ดึงลากให้เส้นมันไปทับซ้อนกันแบบนี้นะครับ เส้นข้างนอกก็ให้ไปทับซ้อนกับวงกลมข้างนอก เส้นด้านในก็ให้ทับซ้อนกับวงกลมด้านในอย่างในนี้ จากนั้นก็ปล่อยมือ หลังจากนั้นก็เลือกวงกลมวงนี้เอาไว้ กด Shift Alternate ค้างไว้ มือขวากดเมาส์ซ้ายดึงลากวงกลมมาเป็นการ Copy ให้เส้นด้าน เส้นในนะครับก็อยู่ที่วงกลมวงใน แล้วก็เส้นข้างนอกก็ให้ทับซ้อนกับวงกลมด้านนอกแบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกทั้งหมดใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder เอามา กดเมาส์แล้วก็ดึงไปแบบนี้ ดึงไปแบบนี้ ดึงไปแบบนี้ แล้วก็ดึงแบบนี้ จากนั้น เราก็มา select แล้วก็ Ctrl X select ตรงนี้ ลบทิ้งไปทั้งหมด แล้วก็คลิกครั้งหนึ่ง Ctrl V จากนั้นเราก็มาสร้างมาที่เครื่องมือ Ellipse Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งเลือกสร้างวงกลมที่ 300 พิกเซล 300 นะครับ มีความกว้าง 300 ความสูง 300 พิกเซล กดโอเค จัดวางให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ อันนี้ก็จัดวาง ให้อยู่แบบนี้ นะครับ วางให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้น เราก็เลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้ แล้วก็มาที่ Rotate Tool มาหาจุดกึ่งกลางคำว่า Center ตรงนี้นะครับ พอมันขึ้น Center เขียวๆ เราก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ติ๊ก Preview ตรง Angle ป้อนค่า 90 องศา จากนั้นก็ใช้คำสั่ง Copy หลังจากนั้นก็ Ctrl D แล้วก็ Ctrl D จากนั้นก็ให้มาเลือกที่วงกลมข้างใน Delete ทิ้งไป เลือกทั้งหมดใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ สั่งเส้นเป็น None แล้วก็ สั่งสีเป็นสีนี้ สีกระเดียนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาที่ Windows มาเลือกกระเดียน ตรงนี้ พี่จะเปลี่ยนสี ตรงนี้พี่จะปรับให้มันสว่างขึ้นมาอีกนิดนึง พี่จะใช้สีแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ป Ctrl Z กลับไปก่อนนะครับ เลือกทั้งหมดแล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับมันกรุ๊ปกันละ จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Type Tool มา select พื้นที่ในการพิมพ์ ตัวเลข 2 นะครับ พิมพ์เลข 2 พี่จะใช้ฟอนต์นี้ แล้วก็มีสไตล์เป็นโบ ฟอนต์ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวเท่านี้เลย จากนั้น พี่ก็ใช้ มาที่ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้พี่ไม่ได้เลือก สีอันนี้นะครับ พี่จะ มาตรง ถาดสีแล้วก็ มาคลิกตรง New Swatch มันก็จะ ตั้งแต่เราจะตั้งชื่ออย่างอื่นก็ได้ แต่พี่จะเอาเป็น New Gradient Swatch Copy 2 เนี่ยนะครับ พี่ก็ใส่ไปในนี้ หลังจากที่พี่ เพิ่มสีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็จะเลือกที่ตัวนี้นะครับ เลือกที่ตัว อักษรเอาไว้ แล้วก็มาที่ Windows มาที่ Appearance หรือว่าใช้คีย์ลัดก็ Shift บวก F6 นะครับ จากนั้นเราก็มาเพิ่มตรง Add New Fill แล้วก็คลิกเข้าไปครับ เลือกสีที่เราสร้างเอาไว้แบบนี้ จากนั้นเราก็มาปรับตรง Gradient ที่จะปรับเป็น Linear แบบนี้ เมื่อปรับเป็น Linear แล้วนะครับ พี่ก็จะมาที่ Gradient เครื่องมือ Gradient แล้วก็ จับมา หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะเลือก วัตถุชิ้นนี้เอาไว้ แล้วก็มาที่ Effect มาที่ Stylize มาที่ Drop Shadow ตรงนี้ติ๊ก Preview พี่จะสร้างเงาให้กับวง เลข0ตรงนี้นะครับ ด้วยการใช้โหมดเป็น multiply opacity 75% x offset ลบ 7% y offset 7 พิกเซลนะครับ ขอโทษทีครับ x offset ลบ 7 พิกเซล y offset 7 พิกเซล แล้วก็ blur 5 นะครับ color ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ จากนั้นพี่ก็จะกดโอเคออกไป หลังจากนั้นพี่ก็จะมาที่ตัว เลข 2 แล้วพี่ก็จะมาที่ Effect Stylize เราสามารถสั่งได้ 2 ที่นะครับ พี่ก็จะมาที่ Drop Shadow สำหรับตรงนี้พี่ติ๊ก Preview แบบนี้ ตรงนี้ เงาตรงนี้พี่จะลบเครื่องหมายลบออกไป เหลือแค่ 7 เหลือแค่ 7 เงามันก็จะมาทางข้างหลังแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกโอเค หลังจากนั้นเราก็เลื่อน เลข 0ให้มาทับตรงเลข 2 โดยการเลือกตรงเลข 0เอาไว้ แล้วก็มาที่ Object Arrange Bring to Front แบบนี้ เนี่ยครับ Text Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ตัวอักษรเริ่ดหรูอย่างมืออาชีพครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura55 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ